อาจารย์คะขวัญถามแบบนี้อาจารย์ดูจากสิ่งที่กกต.ประกาศแล้วก็มันก็โดนวิพากษ์วิจารณ์มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของระเบียบกกต.การแบบแสดงตัวหาเสียจะเรียกว่าหาเสียงก็ไม่ถูกนะของสวชุดใหม่อาจารย์ขมวดได้ว่ามันโอเคไหมโอเคไหมคะเข้าใจได้ไหม
ผมรออ่านระเบียบใหม่อยู่เนี่ยเขาต้องประกาศก่อนวันที่9
อืม
มิถุนายนนะครับเพราะเป็นวันเลือกระดับอำเภอ คือเรารู้กรอบเวลาแล้ว9เนี่ยเลือกระดับอำเภอ16เลือกระดับจังหวัด26มิถุนายนเลือกระดับประเทศและ2กรกฎาคมเขาจะประกาศ ผลการเลือกสว พรุ่งนี้จะเป็นวันสมัครวันสุดท้าย นะครับเราจะทราบตัวเลขแล้วว่าผู้สมัครเนี่ยมี ถึงแสนไหม นะครับ ผมคิดว่า ส่วนหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเลขอาจจะไม่ถึงแสน น้อยกว่าที่กกต.คาดการณ์นะครับเพราะว่าด้วยความที่ ไอ้โน่นก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ นะครับมันก็ ทำให้ เป็นไปได้นะครับว่าคนก็อาจจะไม่ได้สมัครกันมาก เท่าที่กกต.คาดการณ์ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญมากเลยเนี่ยนะครับที่ผมเกรงว่ามันจะยุ่ง นะครับเพราะว่า แม้ว่ากกต.เนี่ยท่านจะยอมถอยไปข้อหนึ่งนะครับก็คือว่า ให้ผู้สมัครสวเนี่ยสามารถใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย ของตนเอง ในการแนะนำตัวได้ จากเดิมเนี่ยตรงนี้ ดูคล้ายกับจะทำไม่ได้ ทีนี้ปัญหาของเรื่องคือท่านถือว่าการแนะนำตัวเนี่ย นะครับจะต้องทำด้วยเอกสาร A4 2ไม่เกิน2หน้า เท่านั้น แล้ว <coughs> การแนะนำตัวทางช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็ต้องแนะนำด้วยเอกสาร A4 ไม่เกิน2หน้าเท่านั้น ประมาณนี้ คำถามคือ แล้ว เราจะรู้จักกัน ข้ามสายอาชีพ หรือข้ามอำเภอ ข้ามจังหวัดได้ยังไง คือการเลือกเนี่ยมันมีการเลือก3ระดับอำเภอจังหวัดประเทศ แล้วก็เลือกแต่ละระดับเนี่ยเลือก2ครั้ง เลือกในกลุ่มอาชีพ20กลุ่ม แล้วก็มาเลือกไขว้ แล้วก็มาเลือกจังหวัดกลุ่มอาชีพแล้วก็เลือกไขว้ของจังหวัดแล้วก็มาเลือกแต่ละประเทศ กลุ่มอาชีพแล้วก็เลือกไขว้6ครั้ง ทีนี้ถ้าหากว่าแนะนำตัวได้แค่กระดาษ A4 ไม่เกิน2หน้า นะครับแล้วก็
อืม
ห้ามพูดด้วยนะ ว่าจะทำอะไร พูดได้แค่อดีต พูดว่าจะอนาคตว่าอยากอะไรยังไงเนี่ยพูดไม่ได้เนี่ยพูดได้แค่อดีตแล้วก็เคร่งครัดมากถือว่าห้ามเป็นการหาเสียงทั้งหมด ต้องพูดแค่นำตัวคือด้วยความที่มัน ไปเขียนไว้ที่ในทางที่มันทำให้มันยุ่งยากเนี่ย ผมถามว่าสมมติว่าผมเนี่ยมาสาย การศึกษา ขวัญมาสาย
สื่อ
สื่อมวลชน นะ เราก็ต่างก็ผ่านด่านอำเภอ มาด้วยกัน นะทีนี้พอถึงตอนเลือกไขว้อะ เลือกไขว้เนี่ยเกิดผมกับขวัญรู้จักกันมาแล้วก็ง่ายหน่อยผมอาจจะบอกขวัญว่าขวัญ ขวัญเลือกผมผมเลือกขวัญโอเคไหม อย่างเงี้ยผิดไหม เนี่ย
ก็ถ้าเขาไม่รู้ก็ <laughs>
ตามกฎหมายเนี่ยผิดต่อเมื่อขวัญเลือกผมนะ ผมให้10,000ให้ 5,000 อ่ะหรือไม่งั้นผมจะซื้อ
อืม
ตุ๊กตาให้อะไรอยากได้ อะไรก็แล้วแต่ อะไรเงี้ย พาไปเลี้ยงใหญ่อ่ะ ขวัญก็บอกอาจารย์เลือกขวัญนะเดี๋ยวขวัญจะอะไรเงี้ยจะให้โน่นให้นี่อย่างเงี้ยผิด เพราะตามพรป.ว่าด้วยการซึ่งสวข้อที่ห้ามคือ ห้ามใช้ผลประโยชน์จูงใจให้มาสมัครหรือเลือก แต่ถ้าหากการ ชวนกันเลือกอย่างเงี้ย คุณเลือกผมผมเลือกคุณเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดนะครับถ้าไม่มีประโยชน์มาแลก แต่พอมีความคลุมเครือเนี่ย แล้วถ้าเกิดมีแล้วเขาต้องแนะนำตัวอยู่แล้วไง เขาต้องชวนกันอยู่แล้วไง เขาต้อง เพื่อให้ได้เป็นอ่ะเพราะมันเป็นการเลือกกันเอง ไอ้การเลือกกันเองเนี่ยก็ต้องให้คนอื่นมาเลือกเรา นึกออกไหมครับมันก็ต้องไปขอคะแนนไอ้ตรงเนี้ยไปนับว่าเป็นการหาเสียงแล้วทำไม่ได้อะไรคลุมเครืออยู่ได้ไม่ได้เนี่ยมันยุ่งแน่ๆ แล้วอ้าวเรารู้จักกัน ยังไลน์บอกกันอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าไม่รู้จักกันเนี่ยเดินเข้าไปหาเนี่ยผมชื่อปริญญาครับคุณ Jomquan เรามาเลือกกันและกันดีไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่า มันไม่ใช่การแนะนำตัวด้วยกระดาษ A4 2หน้านะ
อืม
แล้ว A4 2หน้าก็ห้ามแจกในวันเลือกหน้าสถานที่เลือกก็ห้ามแจก คือพอวิธีการแนะนำตัว มันมีความ ไม่ชัดเจนว่าอะไรที่ทำได้ไม่ได้ เนี่ย มันก็จะมีเรื่องร้องเรียนได้มาก แล้วพอเรื่องสังเกตการเลือกตั้งเนี่ยกกต.ก็ไม่ได้บอกสักทีว่าใช้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการได้ไหม นะครับมันก็จะไปกันใหญ่ วิธีการแก้ปัญหาคือหนึ่ง ให้ทำให้มันง่าย อย่าให้ข้อห้ามมันเยอะ นะครับตามพรป.เนี่ยข้อห้ามแค่ไม่ให้ใช้เงิน ถ้าไม่ให้การใช้เงินแล้วก็ผ่อนคลายไป นะครับเรื่องร้องเรียนก็น้อย2คือก็เอาความโปร่งใสเข้าไปเอาสื่อมวลชนเอาการสังเกตการเข้ามา ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยตรงไหนมีกล้องเนี่ยคนก็จะไม่กล้าทำผิดหรือทำผิดแล้วก็จับได้ ทำผิดก็จะผิดน้อย ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย2 กรกฎาคมก็จะอาจจะประกาศได้ แต่พอ ไม่ทำอย่างที่ผมว่าไปเนี่ยนะครับโอกาสของการจะประกาศ2 กรกฎาคมเนี่ยมันไม่ง่ายนะ ทำไมผมถึงเชื่อว่า2 กรกฎาคมประกาศได้ยากมาก เพราะว่าเมื่อเลือกระดับประเทศเสร็จนะครับ200คนบวก100สำรองเนี่ยกลุ่มอาชีพละ20คนสำรองกลุ่มอาชีพละ5คน นะครับ เขาต้องรอไว้5วันพรป.บอกรอ5วัน จนคิดว่า ไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยค่อยประกาศ26คือวันเลือกระดับประเทศใช่ไหม27 28 29 30 1 5วันพอดีประกาศวันที่2กรกฎาคม แต่นี่คืออะไรครับในกรณีที่ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหา แต่มันจะมีเรื่องแล้วมีปัญหาไหมล่ะ
น่าจะมีแหละ
ก็มีวันที่2ก็ประกาศไม่ได้ไง เกิดมีข้อร้องขึ้นคือ ผู้สมัครทุกคนมีสิทธิ์ยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกนะครับทั้งระดับอำเภอจังหวัดประเทศ ผู้สมัครหลายหมื่นคนเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนร้องจำนวนไม่น้อยอ่ะแล้วกกต.7 ท่านจะพิจารณาทันไหมล่ะ ขออภัยผมพูดหมายถึงว่าผมทำให้เห็นว่ามันมีโอกาสมากว่ามันจะยุ่งยาก นะครับ แล้วดังนั้นก็ควรจะรับมือควรจะแก้ปัญหาซะก่อนที่มันจะยุ่งขึ้นมาจริงๆ
อาจารย์ขวัญขอเป็นความเห็นอาจารย์ปริญญาค่ะคือที่มันมาถึงขวัญเรียกมันว่าปัญหาละกันขวัญเป็นชาวบ้านขวัญไม่เข้าใจอ่ะแล้วขวัญก็รู้สึกว่ามัน จะมีปัญหาแน่ๆมันจะไม่ราบรื่นมันจะไม่ไวแน่ๆแต่ในความเห็นของนักกฎหมายอาจารย์คิดว่าตอนนี้สิ่งที่กกต.ทำสิ่งที่กกต.เป็นมาตลอดจนถึงตอนนี้คือกกต.ก็ต้องทำตามที่กฎหมายเขียนไว้หรือกกต.แข็งตัวไปหน่อยคะ
เอางี้ กฎหมายเนี่ยมันแก้ไม่ทัน รัฐธรรมนูญบอกให้เลือกกันเอง นะครับ ส่วน20กลุ่มอาชีพ เลือก6ครั้งเนี่ยเป็นเรื่องของพรป.ไปเขียน ตรงนี้ก็แก้ไม่ทัน แต่ที่มันยุ่งหนักขึ้นเนี่ยก็คือระเบียบกกต.โดยหลักแล้วนะครับถ้าท่านเปลี่ยนพื้นฐาน ของความคิดในเรื่องนี้สมัยเนี่ยเรื่องอย่างต่างจะง่ายเข้ากกต.นะครับด้วยความเคารพนะครับท่านต้องเปลี่ยนใหม่ว่า ท่านต้องออกระเบียบมาส่งเสริม การใช้สิทธิของพลเมือง ดังนั้นเนี่ย ไอ้ระเบียบที่เต็มไปด้วยการห้ามการจำกัด มันต้องเลิกต้องเปลี่ยนฮะ คือมันง่ายมากนะคุณ Jomquan ถ้าเข้าใจสมัยว่า มันเป็นการเลือกผู้แทนปวงชนชาวไทยสวเนี่ยเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย เพียงแต่เขาไม่ให้ประชาชนทั่วไปเลือก ใครอยากเลือกต้องไปสมัครเป็นสวแล้วคือเกิดระบบเลือกกันเอง ไอ้ตรงเนี้ยมันไปแก้อะไรในรัฐธรรมนูญกับพรป.ไม่ทัน นะครับเรื่องการเลือกกันเองเรื่อง20กลุ่มอาชีพเลือก6ครั้งเนี่ยมันแก้ไม่ทัน แต่ที่แก้ได้คือระเบียบกกต. 1นะครับให้เปลี่ยนใหม่ฮะเป็นการส่งเสริม ให้แนะนำตัว นะครับตราบใดที่ไม่ ทำผิดกฎหมายในเรื่องของการให้ประโยชน์ นะครับแล้วก็มาเข้มงวด นะครับกับคนที่เป็นการใช้ประโยชน์ จูงใจให้เลือกให้สมัครเนี่ยไปเล่นงานตรงนั้น นะครับแล้วเอาหลักความโปร่งใสเอาผู้สังเกตการณ์เอาสื่อมวลชนเข้าไป อันเนี้ยเป็นเรื่องระเบียบกกต. 7 ท่านคุยกันมีมติก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้เลย ปัญหาของเรื่องคือตัวระบบเนี่ยมันยุ่งอยู่แล้ว แต่ท่านไปทำให้มันยุ่งหนักเข้าไปโทษทีแรงไปหน่อยท่านทำให้มันยากขึ้นไปอีกอ่ะ
เหมือนกัน ยุ่งกับยากเหมือนกัน <laughs> อาจารย์ค่ะขวัญเหลือแค่2หัวข้อแล้วขวัญไม่อยากเกินเวลาอาจารย์จะได้พักด้วยคือเอาเรื่องนี้ก่อนนะคะอาจารย์คือโดยหลักการนะถ้าอาจารย์อ่านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นตัวรัฐธรรมนูญแล้วก็มาเป็นกฎหมายประกอบของการได้มาสว200คนเนี่ยนะคะคือที่มันมีปัญหามาจนถึงตอนนี้คือไอเดียคนเขียนอะความคิดคนเขียนเขาไม่อยากให้สวชุดนี้แบบชาวบ้านอย่างขวัญต้องรู้จักเหรอคะคือมันควรจะเป็นสวที่ขาดจากประชาชนไม่ต้องรู้จักเขาเลือกกันเขาคัดกันมาแล้วหัวกะทิแล้วคุณไม่ต้องรู้จักก็ได้ไม่ต้องเชื่อมโยงกับประชาชนไม่ต้องรู้จักเขาก็ได้เหรอคะ
ครับ คือ ถ้าพูดในพื้นฐานนะฮะ เขาไม่ต้องการให้ประชาชนเลือก คือให้ประชาชนเลือกนี่มันง่าย ง่ายครับมันเลือกครั้งเดียว ประกาศวันเลือกตั้งมา8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น ก็เขตใครเขตมันไปเลือกกันจบ นะครับ เลือกคราวเดียวนี่มีเลือก6 ครั้งอ่ะ คุณขวัญ ระดับอำเภอ ใช่ไหมทุกคนมี2 คะแนนผมก็เลือกตัวเอง1 คะแนนถ้าเราอยู่กลุ่มเดียวกันผมก็เลือกขวัญก็บอกผม อาจารย์เลือกขวัญแล้วขวัญเลือกอาจารย์มันจะเกิดการคุยกันใช่ไหมอ้าวมุดผ่านด่านอำเภอขึ้นมาได้กลุ่มเดียวกัน นะครับ เราก็จะไปสู่กลุ่ม ไขว้ นะครับอาชีพ20 กลุ่มจะจับฉลากแบ่งเป็น4 สาย แล้วเราจะไปเจออีกใครไม่รู้อีก4 กลุ่มอาชีพแล้วต้องเลือกไขว้กันคราวนี้เรามีคะแนนเดียว นะครับที่1ถึงที่3ก็จะผ่านด่านอำเภอมาสู่ระดับจังหวัด ขวัญลองคูณดูสิครับ แปลว่ากลุ่มอาชีพหนึ่งเนี่ยจะมี3 คนถูกไหม อำเภอหนึ่งมี60 คนถูกไหม20 คูณ 3เพราะ20 กลุ่มกลุ่มละ3 คนก็อำเภอละ60 คน แล้วมีทั้งหมด928อำเภอคือรวมเขตกรุงเทพ50 เขตเข้าไปด้วย928คูณ60เท่ากับ 55,680 คนนะ นี่เพิ่งแค่อำเภอนะมาถึงจังหวัดโทษทีหมายถึงว่า ระดับอำเภอที่มาสู่จังหวัดเนี่ยมันมีถึง 55,680 คน พอมาจังหวัดพับก็ทำแบบนี้อีก นะครับผ่านจังหวัดมาสู่ประเทศเนี่ยจะเหลือ 3,000 กับ 80 คน นะครับ เพราะมี77 จังหวัด นะครับจังหวัดละ40 คน นะครับเพราะว่าสายอาชีพหนึ่งก็5 คน20 42 คนสิขอโทษ2 คน2คูณ20 40 40 คนต่อจังหวัดคูณ77ก็ 3,080 มาสู่ระดับประเทศเอาละไอ้เรื่องพวกนี้ทำไมมันต้องให้มัน ผู้แทนปวงชนชาวไทยนะครับ เราต้องหาวิธีการให้ได้มาซึ่งผู้แทนปวงชนชาวไทยที่มันง่ายกว่านี้
ยังไง
อ่ะแล้วข้อหนึ่งนะครับ concept เนี่ยคือเขาไม่อยากให้ประชาชนเลือก แต่ถ้ามองในด้านดีบ้าง เขาก็คิดว่าเนี่ย มันก็ดีกว่าแต่งตั้ง อย่างน้อยมันจะมีกระบวนการมีส่วนร่วมของคนสมัคร ใครอยากเป็นก็เปิดกว้างหมดแต่มันเปิดกว้างไม่จริงอ่ะมัน 2,500 บาท นะครับแล้วก็จำกัดเฉพาะคน40ปีที่มี จ่าย 2,500 บาทที่จะเลือกได้ แต่สวเนี่ยไม่ใช่ผู้แทนของคนอายุ40ปีขึ้นไปนะครับสวคือผู้แทนปวงชนชาวไทย เป็นผู้แทนของคนอายุ39ปีลงมาด้วย กระบวนการนี้มันผิดหมด แล้วเรื่องกลุ่มอาชีพเนี่ยก็ผิด เอางี้ สมมติว่าผมเป็นกลุ่ม ประมง นะครับในจังหวัด อ่าวไทยสักจังหวัดหนึ่งนะครับ กลุ่มประมงจังหวัดผมอาจจะมีทั้งหมดมีสัก5กลุ่ม ถ้าใช้เป็นผู้แทนปวงชนกลุ่มประมง สาขาอาชีพ กระบวนการในการเข้ามาสู่ การเลือกในครั้งแรกมันต้องเปิดกว้าง ใช่ไหมครับนี่กลับมีด่าน 2,500 ก็จะมีเฉพาะกลุ่มที่อยากเป็น ที่ส่งคนเข้ามา ส่วนกลุ่มไม่อยากเป็นเขาก็ไม่ส่งคนเข้ามาไม่มีตังค์ไม่ส่งเข้ามา ก็แปลว่า กลุ่มที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นผู้แทนกลุ่มประมงอย่างแท้จริงเหรอครับ เพราะมันต้องมีด่าน 2,500 คือเลือกกันเองเนี่ยพอได้นะครับคุณขวัญถ้ารอบแรกเนี่ยทุกคนเปิดกว้างเลย นะครับมีสิทธิ์กันหมดทุกคนเข้ามาเลยรอบแรกตะกร้าแรก สนามแรก ใช่ไหมครับแล้วเข้ามาได้ปั๊บเรามาเลือกกันเองยังพอว่าแต่รอบแรกก็ผิดซะแล้ว เพราะมันมีด่าน 2,500 แล้วสุดท้ายก็ผิดอีกเพราะว่านี่คือผู้แทนของ
ใช่
ปวงชนชาวไทย แต่คนเลือกคือคนอายุ40ปีที่จ่ายเงินค่าสมัครเท่านั้น มันก็ผิดหมดอ่ะ
อาจารย์
อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เราต้อง แก้ไขเปลี่ยนแปลง และสวชุดเนี้ยนะครับท่าน จะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขเปลี่ยนแปลง ทำไมครับเพราะว่าสวเนี่ย เราจะแก้รัฐธรรมนูญอะไรมาตราไหนได้เนี่ย ต้องมีสวเห็นชอบ1ใน3ซึ่งไม่เคยมีเรื่องนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่สวจะต้องมาเห็นชอบ1ใน3ถึงแก้รัฐธรรมนูญได้ที่ผ่านมาสสกับสวรวมเกินครึ่งก็แก้รัฐธรรมนูญได้มีแค่2เรื่องห้ามแก้คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ประมุขกับรูปแบบของรัฐที่เป็นราชอาณาจักรกับรัฐเดี่ยว เขาห้ามแก้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วห้ามแก้อยู่แล้วเรื่องนี้ ตัวเรื่องอื่นครับถ้ามีเสียงสสสวเกินครึ่ง แก้ได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ20 กว่าครั้ง ที่มีการเสนอร่างแก้ไขไม่เคยแก้ได้เลย แก้สำเร็จเรื่องเดียวคือระบบเลือกตั้งสสจากบัตรใบเดียวมาสู่บัตร2ใบ ซึ่งแก้สำเร็จเพราะอะไรครับเพราะไม่ได้กระทบอะไรกับสวเพราะเป็นระบบเลือกตั้งของสส
อืม
ทีนี้ ไอ้1ใน3เนี่ยผมก็พูดไปหลายครั้งว่ามันเป็นกลไกของกรธนะครับผู้ร่างรัฐธรรมนูญคืออาจารย์มีชัยท่านวางไว้เพื่อป้องกันไม่มีการแก้ ให้มันแก้ได้ยาก1ใน3ไม่มากหรอกครับแต่พอเป็น1ใน3ที่มาจากคสช.เขาเลือกไว้มันก็ ไม่มีทางได้1ใน3อะ แต่พอเป็นการเลือกกันเองอันเนี้ยมองในแง่ดีนะครับยังไงมันก็เปิดกว้างกว่าเดิม นะครับคงไม่มีใครไปครอบงำ ได้ถึง ครึ่งหรือ1ใน3อ่ะ ก็แปลว่านะครับโอกาสในการจะได้เสียง1ใน3เนี่ยมันง่ายกว่าเดิมพูดในเชิงบวกบ้างนะครับ อันนี้ก็ผมจึงบอกว่าสวชุดเนี้ย จะเป็นสวที่มาช่วยกันแก้รัฐธรรมนูญ และประเด็นหนึ่งที่ยังต้องมีการแก้คือเรื่องที่มาสวนี่แหละครับ
อาจารย์ขวัญเข้าใจข้อสรุปถูกนะคะไม่ว่าจะเขียนวิธีการเลือกสวหรือได้มาสวด้วยรูปแบบไหนแต่สวต้องเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคือหลักที่มันวางไว้แบบนี้คือขวัญเลยแบบทำไมเรารู้สึกเราถูกตัดขาดจากคนที่เราจะใช้งานเขาในสภา แต่โอเคก็เดี๋ยวมันก็อ้างได้แหละค่ะว่าก็รัฐธรรมนูญเขียนไว้กฎหมายเขียนไว้แต่ขวัญเห็นด้วยเรื่อง250ไม่ใช่2,500คืออันนี้หาเหตุผลไม่ได้จริงทำไมอ่ะ
ใช่
ทำไม แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เขากลัวคนสมัครมาก ขวัญ ถ้ามัน100 บาทคนจะสมัครเยอะ
มันต้องฟรีด้วยซ้ำเปล่าอาจารย์
ถูกต้อง ต้องฟรี ต้องฟรีเหมือนเลือกตั้งอะ เลือกตั้งสส.